Welcome back, ladies and gentlemen. We're heading into fight number 3 this evening at 53 kilograms between USA and Thailand. Our first fighter is from the blue corner. She is 28 years of age, 160 centimeters tall, with a record of 21 fights, 14 wins, representing the USA. Please give it up for Angela Chang. และนักมวยมุมแดงครับอายุ 24 ปีจากอุตรดิตถ์ประเทศไทยครับสูง 158 เซนติเมตรชกมาแล้ว 27 ไฟต์และชนะ 16 ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญพบกับนางหงส์หมูปิ้งอร่อยจุงเบย from Thailand. และกรรมการบนเวทีครับคุณประภัยประเทศ
มาถึงคู่มวยหญิงคู่เดียวในวันนี้นะครับพิกัดน้ำหนัก 53 กิโลกรัมครับ นางหงหมูปิ้งอร่อยจุงเบยวันนี้จะพบกับแองเจล่าชางครับ
คู่นี้เคยใช้บริการกันมาแล้วนะครับนางหง พ่ายคะแนนไปนะครับ ล้างตาได้หรือเปล่าติดตามครับเป็นคู่ที่3วันนี้ นางหงหมูปิ้งอร่อยจุงเบยครับสิรินยาจางวางนะครับ นักสู้จากลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์ ฟิตซ้อมอยู่ที่หมูปิ้งอร่อยจุงเบยครับของคุณ เก่งพลังวิมุตติครับ โปรโมเตอร์ชื่อดังสาริศแสงจันทร์นะครับ วัย 24 ปีครับ156 27 ชนะ 16 ครับคุณมารุตครับ
ส่วนคู่ต่อสู้ของนางหงครับจากสหรัฐอเมริกาครับแองเจล่าชางอายุ 28 ปีสูง 160 เซนติเมตร 21 ครั้งชนะ 14 แพ้ 7 ครั้งครับ ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่าย PK แสนชัยมวยไทยยิม นี่คุณเชื้อชายทราบไหมครับว่า เธอ train กับใครครับ train กับพระจันทร์ฉายกับวันฉลองนะครับ นี่ถือว่าเป็นศิษย์เอกของเจ้าพระจันทร์ฉายกับวันฉลองเลยครับ
ก็ไม่ต้องห่วงครับ
มีสัปดาห์หน้าครับ สำหรับ Muay Thai Super Champ ครับ โอ้โหมวยเด็ดมวยดังครับยอดแสนชัยนะครับดีกรีแชมป์ประเทศไทยรุ่งรัตน์แล้วก็เสือแบล็คครับกลับมาอีกแล้วครับ แม่ถือว่านี่เป็นจอมศอกอีกคนหนึ่งนะครับเสือแบล็ค
อย่างที่เรียนให้แฟนๆทราบครับ เริ่มจะครบรอบเริ่มจะเข้าที่เข้าทางครับ เดียเกียรติเพชรก็จัดแบบเต็มๆเลยครับเอาคู่มวยเงินแสนของจริงมาให้ครับ รุ่งรัตน์พุ่มพันธ์ม่วงมาแล้วครับ อาทิตย์หน้าติดตามกันได้ ยังมียอดแสนชัยเสือแบล็กนะครับ ไปดูลีลาไหว้ครูของ แอนเจลี่ชางก่อนครับนักสู้จากสหรัฐอเมริกา ยี่ห้อนี้ยี่ห้อดังอยู่แล้วครับพีเคแสนชัยมวยไทยยิม พระเอกซุปตาอยู่ที่นั่นกันเยอะแยะมากมายครับในนามของเสี่ยแขกครับ สมชายเทศรุ่งเรือง พี่เลี้ยงผู้ฝึกสอนนั้นไม่ธรรมดาครับ ปัจจัยเกียรติยงยุทธหรือว่าปัจจัยเกียรติชันสิงห์ครับคนเดียวกันครับ มาเป็นสตาฟเทรนเนอร์เป็นผู้ฝึกสอนให้ ดูลีลาการไหว้ครูครับเป็นนักมวยที่หน้าตาสวยงามอีกคนหนึ่งครับทางด้านของนางหง หมูปิ้งอร่อยจุงเบย แววตานักสู้นะครับคนนี้ เที่ยวที่แล้วแม่ต้องบอกว่าถ้าเป็น100 เมตรก็ใช้ภาพถ่ายเลยครับคุณมารุตเบียดเส้นยาแดงผ่าแปดครับทางด้านของแอนเจรี่ชางเบียดเข้าเส้นชัยชนะคะแนนไปครับ
นี่ครับสาวจากเมืองลับแลอุตรดิตถ์ครับ วันนี้ก็บอกว่าเต็มสูบครับฟิตมาเต็มที่เต็มถังครับ จะต้องล้างตาเอาชนะแองเจล่าชางให้ได้ ในขณะที่แองเจล่าชางเธอก็บอกนะครับว่าแหมคราวนี้ครับ พระจันทร์ฉายกับวันฉลองนี่สอนเลยครับ บอกว่าเรื่องของการใช้ลูกถีบ แล้วก็การใช้เข่านะครับ
ก็เชื่อเหลือเกินว่า FC ของช่อง8ทางด้านค่าย PK นั้นคงจะเปิดเวที หน้าจอช่อง8ดูกันเยอะนะครับคุณมารุตครับ มีทั้งมวยไทยมามีทั้งมวยชาวต่างชาติมาครับ ปกติเราจะเห็นเสียงเชียร์จากซอแอนนะครับ แล้วก็น้องเทิดศักดิ์ลูกชายของเสี่ยแขกจะมาช่วยกันส่งเสียงเชียร์ครับ อ่ะไปบนเวทีครับ
หน้าที่ของกรรมการประภัยประเทศนะครับ
เดี๋ยวย้ำนะครับหลังจบข่าวในช่วงพระราชสำนักเรายังมี4คู่อีกสำคัญสำคัญนะครับ แฟนๆห้ามพลาดเลยครับ เข้มข้นเหลือเกินครับ ฮาร์ดคอร์มวยซุปเปอร์แชมป์ นี่อดีตนักมวยดังทั้งคู่ครับคุณมารุตครับทั้งซ้ายมือแล้วก็ขวามือครับ นั่นลูกศิษย์ของทนายต่อยครับในนามของอีเมนแอร์ครับซ้ายมือขวามือนั้นปัจจัยเกียรติชันสิงห์นะครับหรือว่าปัจจัยเกียรติยงยุทธครับคนเดียวกัน นี่ต่อยทั้งมวยไทยต่อยทั้งมวยสากลครับในอดีต ตอนนี้ผันตัวไปเป็นผู้ฝึกสอนเป็นเทรนเนอร์แล้วครับอยู่ที่ค่าย PK แสนชัยมวยไทยยิมเอาละครับดูคู่นี้ครับ เป็นคู่ที่2ครับคู่แรกเราล้างตาสำเร็จครับก่อนมาดูวันนี้นางหงจะล้างตาได้หรือเปล่าครับ
เจอกันมาครั้งแรกนี่น่าจะจับทิศจับทางกันถูกแล้วละครับจุดอ่อนจุดแข็ง
ช่างภาพสื่อมวลชนนี่ชอบจริงๆครับมาที่ช่อง8เขาบอกว่ามวยอาวุธหลากหลายครับแสงสีเสียงสวยงาม ภาพนิ่งแต่ละภาพนี่แม่ออกไปแล้วเฉียบขาดครับ นี่ก็ช่อนไปทั่วโลกแล้วครับช่างภาพภาพนิ่งของช่อง8หลายๆคนมาปักหลักอยู่หน้าผู้บรรยายนี่นะครับ ถ่ายไปด้วยแมสนี่ต้องสวมตลอดเวลาครับที่นี่ห้ามถอดครับ
มีแข้งยาวๆนะครับแองเจล่าชางครับ
แม่พอได้บรรยากาศปีกองสดๆนี่มันเพิ่มมูลค่าขึ้นเลยครับคุณมารุตครับ
ยิ้มตลอดครับนางหงครับนั่นแหละครับสาดแข้งขวาเข้าไป คืนมาครับแองเจล่าชาง
<laughs> ชกไปยักคิ้วหลิวตาไปครับนางหง ยักคิ้วหลิวตาไม่ได้คะแนนครับต้องออกอาวุธเยอะๆครับแล้วครับ ดูครับวางหมากวางแผนมาแบบไหนครับวันนี้ซ้ายหน้าจับยกมานี่ครับลูกพับลงประตูไว้เลยครับ ไม่ให้คู่ต่อสู้จับเทหักล้มนะครับ
แองเจล่าชางนี่คุณพ่อเป็นจีนไต้หวันนะครับ คุณแม่เป็นคนมาเลแต่ว่าเกิดที่สหรัฐอเมริกาครับ
แต่ว่าสุดท้ายมาชอบมวยไทยครับเอาสรุปอย่างนั้นก็แล้วกันครับ
พยายามต่อยลำตัวครับแองเจล่าชาง
ลูกครึ่งลูกผสมครับแต่ว่าหลงรักมวยไทยครับต้องบอกอย่างนั้นครับ ดูสุภาพสตรีเขาต่อยกันครับ ต่อยไม่ห่วงสวยเลยครับ ต่อยไม่กลัวเจ็บครับมาที่นี่ นี่เป็นเกมกีฬาท้าทายอีกอย่างหนึ่งของสุภาพสตรีครับโอ้ย สังเกตว่าวันนี้นางหงส์ยังเตะซ้ายหน้านะครับยังไม่เตะขาหลังนะครับ เดี๋ยวดูครับวางหมากมาแบบไหนครับ ป้ายป้าย
ดูป้ายครับ
ป้ายแยกลาดพร้าวเอา โดนหักล้มลงไปครับ
วันนี้มีแข้งซ้ายเป็นทีเด็ดครับนางหง
เดี๋ยวดูครับขวามาแล้วคุณมารุต ขวามาแล้วจ้า มาก่อนขึ้นเวทีนี่เต็มที่เลยครับ เขียนคิ้วทาปากสวยงามครับ แต่เดี๋ยวดูครับ จะมีแตกมีเลือดหรือเปล่า แต่ถ้ามีศิลปะนี่แอนเดอร์ซินมอบให้ครับ ก้านคอศอกกลับเข่าลอยจระเข้ฟาดหางรับไปครับ ไทยนครพัฒนา มาวันนี้มาสุขุมครับนางหงค่อยๆเลาะเลยครับ บังแล้วค่อยๆยกค่อยๆเสียบครับ ไม่บูมบามครับผ่านยกแรก
ผ่านยกแรกไปแล้วนะครับสำหรับมวยหญิงครับ53 กิโลกรัมครับไฟแก้มือของนางหงหมูปิ้งอร่อยจุงเบยครับ กับคู่ปรับเก่าแองเจล่าชาง
ผู้ฝึกสอนของแองเจล่าชางนั้นปัจจัยเกียรติชันสิงห์นะครับหรือว่าปัจจัยเกียรติยงยุทธส่วนฝั่งแดงนั้นรุ่งอุบลอิเมจแอร์ครับ ดูจังหวะวานแข้งครับแลกกันคนละแข้งครับโอ้โห นี่สุภาพสตรีเตะแข้งหน้าครับคุณมารุตครับ
นี่ครับซ้าย
นี่ถ้าไม่ผ่านการฝึกฝนนี่เตะยากครับเท้าหน้านี่ ต้องใช้แรงเหวี่ยงจากสะโพกครับต้องแข็งแรงจริงๆครับ ดึงแล้วจิ้มหมัดครับแม่กลายเป็นศอกไม่โดนครับ ยังไม่เร่งครับทั้งคู่ชกไปยิ้มไปครับอารมณ์ดีครับนางหง เป็นนักมวยที่ยิ้มสวยแล้วก็มีแววตาเป็นนักสู้นะครับเด็กคนนี้โอ้โหแต่ว่าดูท่าร่วงไปกับพื้นครับ เอาละครับยก2ครับน่าจะเข้มข้นแล้วครับยกนี้ ชีวิตคือการต่อสู้ครับเมื่ออยู่บนสังเวียนเลือดลุยกันต่อไปครับให้กำลังใจทั้งสองคนครับบนเวที
เอาละครับแลกเดือดกันแล้วครับ แองเจล่าชางเดินเต็มสูบแล้วครับวางแข้งขวายังไม่ถึงโอ้โหดูมาแล้วครับตอนนี้โอ้โหถีบไปที่หน้าครับ นางหง ซ้ายออกโอ้โหเบิ้ลครับสองแข้ง
ครับมาที่นี่กินยาขยันอย่างเดียวครับ ไม่ขยันไม่ได้ แองเจนี่ชางนี่แกเดินอย่างเดียวนะครับ ประเภทหนูถีบจักรครับไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอาวุธไม่แรงครับแต่ว่าไปเร็วไปเรื่อยครับ คู่ต่อสู้หายใจไม่ทันนี่เดี๋ยวเป็นเรื่องครับ ใครหยุดใครแพ้นะครับคู่นี้ดูง่ายๆเลยครับ ดูครับโอ้โหดูออกอาวุธกันคุณมารุต
โอ้โห เพลงเข่าของแองเจล่าชางครับอร่อยเหาะจริงๆ เอาละครับแข้งขวาครับนางหงต้องออกบ่อยๆออกเน้นๆครับ วงในประกบการตีกัน
ใครที่เป็น FC ของช่อง8ดูไปด้วยดูพัฒนาการนะครับ ของนักมวยชาวต่างชาติ ดูเขายกบังเก็บอาวุธดูการบล็อกการต่อยลำตัวครับมีการปรุงแต่งครับแม่รู้ว่าจุดอ่อนอยู่ตรงไหนโอ้ยโดนเข้าไปหลับตาครับนางหง โดนหน้าทนได้โดนสีข้างครับโดนสีข้างครับแม่ครับเอาอีกแล้วครับ
โอ้โหหยุดไปเลยครับนางหงครับพี่เลี้ยงตะโกน body body ครับเสียบเข่าแล้วครับแองเจล่าชาง
ปัจจัยยกให้2ไลท์2โป้งเลยครับ นั่นครับมีซ้ายตัดลำตัวเหมือนกับทางด้านของ เมืองลาวต่อยทางด้านของชัยชนะเมื่อสักครู่นี้ครับ นางหงว่าไงนางหงว่าไง
โอ้โห
โอ้โห มาเป็นชุดๆอีกแล้วครับคุณมารุตครับ
ได้ลำตัวแล้วขึ้นใบหน้าเลยครับแองเจล่าชางนั่นนะครับซ้ายตัดเข้าไป ดูตื้อๆไปเลยครับเอาแล้วครับฮึดเหมือนกันครับนางหง มาแล้วครับก๊อกสองต่อยเข้าหน้าของแองเจล่าชาง
แองเจล่าชางเองก็โดนครับแต่ว่าโดนแล้วพุ่งเข้าหาครับ นั่นครับมาอีกแล้ว มาอีกแล้วมีศอกสับเอาต้องสวนแม่นๆครับนางหง ไม่แม่นไม่ได้เขาต่อยท้องเรานะครับต่อยลำตัวต่อยเป้าใหญ่แล้ว
แหมซ้ายออกไปเลยครับ แองเจล่าชาง จิ้มลำตัวคืนเหมือนกันครับนางหงถอนในใจเฮือกใหญ่โอ้โหเจอซ้ายไปไม่ค่อยดีครับเจอลำตัวไปไม่ค่อยดีครับสองหมัด
พยายามตั้งศอกสู้ครับนางหงส์เอาแล้วครับ โอ้โหเป็นสุภาพสตรีที่บอกว่าทรงคุณค่าจริงๆครับ ดูทักษะการออกอาวุธหมัดเท้าเข่าศอกครับ
โอ้ย
มาเป็นสเต็ปครับมาเป็นสเต็ป ไม่มาทีเดียวครับ ผมเชื่อว่าผู้ชายถ้าไม่ออกกำลังกายไม่ว่าจะเจอแองเจล่าชางหรือว่านางหงส์นี่แม่ผมว่าต้านไม่ไหวครับคุณมนุษย์ครับ ดูครับ3 นาทีก็จริงนะครับแต่ว่าดูการออกอาวุธไม่มีหยุดเลยครับ
โอ้โหดูครับลูกอึดลูกทนแองเจล่าชางครับเดินเบียดเข้าไป แต่พยายามเป้าหมายอยู่ที่ลำตัวเลยครับแองเจล่าชาง เข้าไปจะต่อยหมัดยังไม่ได้นางหงโอ้โหแข้งซ้ายดีดสูงครับลูกนี้ เอาแล้วก็พึดสู้เหมือนกันนางหง
เหนื่อยทั้งผู้บรรยายและนักมวยครับพักก่อนครับเดี๋ยวกลับมา
โอ้ยก2ที่ผ่านมานะครับถือว่ามันสุดๆเลยครับ นี่ก็สู้จริงๆครับนางหงครับเจอลำตัวเข้าไปนี่เหมือนจะหยุดชะงักครับ หลังจากนั้นก็ออกอาวุธโต้เอาแองเจล่าชางนี่ไปไม่เป็นเหมือนกันครับไปดูภาพช้ากันเลย
เป็นคู่มวยหญิงที่สนุกจริงๆครับดูถีบยอดหน้าครับแม่นางหง นี่ครับบาทาลูกพักครับ สวยงามจริงๆครับนี่ครับทักษะ แต่ว่าดูครับความดุดันของแอนเจลิยาชางครับโอ้โหดูครับ บูดุดันจริงๆครับ โอ้โหดูครับ อาวุธอาจจะไม่หนักรุนแรงครับแต่ว่ามาถี่จริงๆครับมีบนมีล่างมีกลางครับ ดูครับโอ้โหเติมเต็มตลอดครับ ซ้ายหน้าเตะแลกกันครับดูครับ นี่ครับมีขวากระทุ้งเข้าไปอีกต่างหากครับ
โอ้โหยอมรับนับถือน้ำใจของนางหงเลยครับเจอเข้าไปเยอะจริงๆแต่ว่ายังไม่ยอมครับนี่ครับซ้ายขึ้นไปโอ้โหคืนการคอคุณโยชายดู สุดยอดครับ ดีแต่ว่าทางด้านของแองเจล่าชานี่ยกการบังไว้ครับ
ก็ต้องขอบคุณตากล้องด้วยครับ คุณภาพล้วนๆครับมุมกล้องครับดูกันได้อรรถรสนะครับอ่ะไปบนเวทีครับ ให้กำลังใจทั้งคู่ครับยกสุดท้าย
ไม่มีออมแรงกันเหมือนเดิมครับใส่แล้วตอนนี้ล้วงลำตัวคืนเลยครับนางหง วงในว่ายังไงครับ
โอ้โหเดี่ยวแรงพละกำลังครับดูครับแม่ นี่ครับคุณภาพล้วนๆครับพีเคแสนชัย ไม่ว่าจะเป็นหญิงเป็นชายครับ สร้างยอดมวย ต่อยอดไปตลาดโลกครับ ครับดูเวลาที่เหลือครับ ต้องเปิดเกมใส่บ้างครับนางหง
เข่าได้ทีนึงครับ หน้าบ้านตัวเองสำหรับนางหง แหม่ฝั่งทางด้านของแองเจล่าชางบอกให้เดินเบียดติดเข้าไปครับโอ้แยบซ้ายครับลูกนี้สวยหมัดกระแทกครับ
ยิ่งชกยิ่งพัฒนาแบบก้าวกระโดดครับชาวต่างชาติ มีความตั้งใจมีความมุ่งมั่นครับ นี่ครับทีต่อทีครับความทีครับอาวุธ เหมือนเม็ดฝนแล้วครับคุณมารุตโดน เบาๆแต่ว่ามาบ่อยๆทีก็เปียกได้เหมือนกันครับไม่ต้องรอเม็ดใหญ่ครับอาวุธมวยไทยก็เช่นเดียวกันครับ ต้องขยันเปิดเกมครับ โดยเฉพาะเวทีแห่งนี้ไม่มีการพนันด้วยครับนี่ครับ อาวุธล้วนๆครับทำกีฬามวยไทยให้เป็นกีฬาครับ
เข้ามาครับดีดขวา นางหงดีดคืนครับอ้าวพยักหน้าครับ
โอ้โหดูครับ
อัดกันต่อใส่กันต่อ แม่พยายามจิ้มลำตัวนะครับแองเจล่าชาง
แล้วมาเที่ยวนี้นี่มีเคาะชายโครงด้วยครับทางด้านของแองเจล่าชาง โอ
โอ้โห้
ยถีบปากครับโต้ครับ
คืน
นี่ครับทำไมต้องสวมยางกันฟันนะครับ ถีบเข้ากระโดงคางถีบลูกกระเดือกถีบหน้าท้อง ถีบได้หมดแล้วครับ นี่ครับดูว่ามาอีกแล้ว มาอีกแล้ว
โอ้ปอดใหญ่ปลายแรงจริงๆครับแองเจล่าชางครับยังเดินเข้าหา
28แล้วนะครับดูครับร่างกายความแข็งแกร่งครับ นี่ครับผลประโยชน์ของการเล่นกีฬาครับกีฬาดีทุกอย่างครับ ถ้ามวยไทยนี่มาเลยครับ สร้างชื่อเสียงสร้างเงินตราครับให้กับวงตระกูลดูครับดึงศอกกลับโอ้โห เต็มวงเต็มโชว์เลยครับ โอ้โหกระแทกหมัดหน้า
วันนี้หมัดหน้ามาดีจริงๆครับแองเจล่าชางครับ สกัดจังหวะสกัดการบุกของนางหงได้ดีเหลือเกิน
53 กิโลกรัมครับ เวทนี้ครับ
แข้งซ้ายยังเข้าครับนางหง
มาไปถอยหลังครับนางหงถอยหลังซะเยอะตั้งรับซะเยอะครับเอาครับครบ3ยกครับ
วัดใจกรรมการ3ท่านเลยครับ ธนภัทรเสือแก้ว ปิตินัทน้อยเจริญและก็ธนาชัยจำนงครับ
ไปดูไฮไลท์ภาพช้านะครับจังหวะแรกกันครับ ใส่กันสนุกนะครับตั้งแต่นาทีแรกครับ ดูความแข็งแกร่งของแองเจล่าชางครับโอ้โหหักบิด จิ้ม 1-2 ครับ นางหงก็พยายามจะสวนนะครับแต่ว่าอาวุธของแองเจล่าชางนี่มาถี่เหลือเกินครับคุณมารุตครับ ดูครับซ้ายกระแทกนำร่องไปก่อนครับ ทำลายจังหวะตัดจังหวะครับนี่ครับจิ้มอีกแล้ว
แหมออกหมัดแยบนี่เรียกว่า น้องๆมวยสากลแล้วลูกนี้ครับถีบไปที่ปากครับ
โอ้โห ครึ่งปากครึ่งจมูกเลยครับ ดูศอกกลับนะครับโอ้โหดูครับ ติดท่อนแขนครับ สุดๆจริงๆครับไปพบแมทธิวดีนครับเชิญครับ
And after 3 rounds of exciting Muay Thai action, ladies and gentlemen, please put your hands together for our winner from the blue corner, USA, Angela Chang takes the win. ขอแสดงความยินดีด้วยครับกับ Angela Chang ครับ มวยอเมริกันครับ ชนะอีกแล้วนะครับผมคราวนี้ไม่น็อกนะฮะแต่ว่ายังโชว์แบบว่าโอ้โห ครบเครื่องจริง ๆ ครับ ฝีมือไม่ธรรมดาจริง ๆ ครับ จริงๆแล้วเปิดไปแล้ว 3 คู่ของเรานะฮะ ก็สนุกกันไปทุกคู่เลยในแบบสไตล์ของตัวเองครับ ขออนุญาตพาทุกท่านย้อนกลับไปดูตั้งแต่คู่แรกนะฮะ ถึงคู่ 3 ว่าสนุกขนาดไหนเชิญ
ชมกันอีกครั้งครับ ตั้งแต่คู่แรกครับกรไดมอนด์98 กับอามีฮอสเซนคามารีครับคู่นี้สุดๆจริงๆ
อย่าพลาดสายตาครับเสาร์อาทิตย์ 19 นาฬิกาเป้งมาเลยครับช่อง 8 ครับดูครับมวยมันๆอย่างนี้ครับ มีที่นี่ที่เดียวครับไม่ต้องจ้องกันนานครับ กะจะทิ้งบอมจะใส่ให้ร่วงครับอาเมียจากอิหร่าน ยกแรกได้นับ8 2 ครั้งครับ แล้วได้อีก1บาดแผลครับกรอน ดูครับจังหวะสับและหล่นทั้งยืนครับโอ้โห
เหมือนจะไปไม่ไหวเลยนะครับกรไดมอนด์98 แต่ว่าอาศัยหัวใจเพชรหัวใจสิงห์ครับ นี่ครับลูกนี้ลูกศอกครับ
นี่ถ้าร่างกายไม่เปรี้ยไม่ดีจริงๆนี่ผมว่าไปซะแล้วนะครับ ยกแรกทั้งแตกทั้งโดนนับครับดูครับดูการออกอาวุธของนักมวยจากอิหร่านนะครับ เวอะถึง4 เข็มนะครับคุณมารุตแพทย์สนามส่งมาเรียบร้อยแล้วครับ โอ้โหทำไมต้องเป็นอย่างนี้ครับนักมวยไทย ไม่โดนก่อนไม่แตกไม่ออกอรรถรสครับ พอแตกพอโดนนับ8 2 ครั้ง เดี๋ยวมาดูยกที่2ครับเกิดอะไรขึ้นครับ ดูก่อนนะครับจังหวะไล่ถลุงของอาเมียครับหลายๆมุมครับ
โอ้โหหวิดไปเลยนะครับ ก่อน เหมือนกับสนต้องลมเลยครับแล้วดูครับลูกนี้ครับเริ่มจะจับทิศจับทางได้ครับนี่ลูกโดนนับยก นับ2นะครับในยกแรก
นับ8ครั้งที่2นะครับนี่ครับโดนหมัด ซ้ายแล้วก็ขวาประเคนเข้าไปครับ นี่ออกมายกที่2นี่กัดฟันเลยครับ ถีบนำร่องไปก่อนครับแล้วดูเสียบครับจักลูกนี้ตัวแข็งครับ1จักแล้วครับ2จักเข้าไปครับ แล้วดูจักซ้ายครับ ดูให้ดีครับ ดึงมาครับ ดูซ้ายสุดท้ายนี่ครับบักเข้าไปครับโอ้โห โยนทั้งตัวครับ กำปั้นนั้นมีนวมหุ้มนะครับ แต่ว่าเข่านี้ไม่มีอะไรหุ้มครับดูหลายๆมุมครับ มุมสวยๆของช่างภาพช่อง8ครับ เสียบกระจายครับแบบนี้ครับนี่เขาเรียกว่าตัวโยนครับโดนเข้าไป
ใครก็ต้องลงครับอย่างนี้ครับบ้วนฟันยางทิ้งเลยครับขอนอนดีกว่า ล็อกได้แล้วแกก็สำเร็จโทษภายในทีเดียวเลยครับ ดูล็อกจักเข้าไป ร่วงแล้วครับ อาเมฮอสเซนคามารี
มุมนี้สวยครับยางกันฟันต้องรีบบ้วนเลยครับ ไม่นั้นจุกหายใจไม่ทันครับ สำเร็จโทษยก2ครับกรไดมอนด์98จากนครสวรรค์ครับ4เข็มครับ2นับ ยกเดียวมาดูยกคู่ที่2ครับ
ชัยชนะเอสวีกันศาสตร์กับเมืองรามเกียรติทองยศครับ คู่นี้โดนหมัดแล้วก็มีชะงักไปก่อนครับ
มาครั้งแรกหรือเปล่าครับนักสู้จากเคียนซาสุราษฎร์ครับ ครั้งแรกเลยครับแล้วดูครับ มาไม่ทันตั้งลำไม่ทันตั้งหลักครับมาที่นี่เผลอไม่ได้ครับ ตัดลูกนี้ครับ ดูครับ ร่วงต่อหน้าลูกพี่ครับแปะเมนบุรีอุตส่าห์มาเองครับ ซ้ายตัดลูกนี้ครับโอ้โห ลูกเก่งของพี่ระเขาทรายครับโยกแล้วก็ตัดซ้ายชายโครงครับ ดูครับ นี่ครับลูกนี้ครับ มันจุกเสียดดีนักแลครับ ซี่โครงอ่อนๆด้านท้ายครับ ไม่เชื่อลองเอาสันมือสับตัวเองดูครับจุกไม่จุกครับ
เมืองรามเกียรติทองยศครับน็อกชัยชนะ SP กันศาสตร์ไปในยกแรก และเพิ่งจบไปเมื่อสักครู่ครับนางหงหมูปิ้งอร่อยจุงเบยกับแองเจล่าชางครับเป็นไฟแก้มือของนางหง
ดูครับคู่นี้ ต้องบอกว่าทรงคุณค่ามวยหญิงอีกคู่หนึ่งครับ ลูกเพียรลูกขยันอยู่ที่คนนี้ครับ แองเจล่าชางครับ ลูกครึ่งหลายเชื้อชาติครับผสมกันแต่ว่ามาหลงเสน่ห์ในมวยไทยครับ แข็งแรงแข็งแกร่งมากครับอาวุธนี่ที่ ไม่มีช่องไฟให้ทางด้านของนางหงได้รอลุ้นได้หายใจเลยครับ
นี่ครับมีถีบหน้าเลยนะครับนางหงโอ้โหบาทาลูกพักครับ แย่เชื้อฟืนแย่เชื้อไฟไปก่อนแล้วก็ดูวงในของแองเจล่าชางครับเสียบยัดไส้ วันนี้แก้เกมมาดีนะครับแองเจล่าชาง
มีลูกตัดซ้ายลำตัวนะครับสังเกตดูพัฒนาการของเขา นี่ครับลูกนี้แหละครับ นางหงถึงกับโดนเข้าไปหลับตาเลยครับมันจุกนะครับคุณมารุตครับก้าวจะแทงแต่ที่ไหนได้ตัวเองนั้นโดนตัดซ้ายนะครับ ตัดสีข้างครับตัดยุ้งข้าวครับมีขวากระแทก น่ากลัวครับเด็กคนนี้ยิ่งชกยิ่งพัฒนาครับจาก PK แสนชัยมวยไทยยิมครับ
วางซ้ายขึ้นไปครับนางหงก็โต้เหมือนกันครับคนละทีครับ แต่โหเรื่องของความขยันนี่แองเจล่าชางนี่สุดๆครับ เดินลุยตลอดแล้วดูเข่ายัดไส้ครับวงใน
ต่อยถูกตลาดนะครับทางด้านของนักมวย จากต่างประเทศ แองเจล่าชางจากสหรัฐอเมริกา นางหงนั้นวางได้สวยครับแต่ว่าอาวุธ น้อยไปหน่อยครับ เจอลูก บี้ลูกตื้อเข้าไปครับแล้วดูลูกความแข็งแรงครับมาครบสูตรครับวันนี้ นี่ครับ มีเบิกร่องนำทางไปด้วยครับ มีหมัดกระแทก มีอาวุธหลังตามครับนี่ครับซ้ายกระแทกฉกเข้าไปครับ ฉกแม่นนะครับดูครับหลอกฉกปังเดียวครับดูครับ เผลอไม่ได้ครับ หมัดแยบมาทันทีครับ แล้วดูที่ปากครับ ครึ่งปากครึ่งจมูกครับ น่ากลัวเหลือเกินครับ53กิโลกรัมครับคุณมารุตครับ
นี่ครับดึงศอกกลับนะครับ ดีว่าไปติดบริเวณท่อนแขนครับแล้วก็เป็นแองเจล่าชางครับ ย้ำแค้นนางหงหมูปิ้งอร่อยจุงเบยไปอีกครั้งหนึ่งครับ พบกับคุณแมทธิวดีนอีกครั้งหนึ่งครับ
สี่คู่ที่เหลือของเราต้องมันไม่แพ้กันอย่างแน่นอนครับ เพราะว่าเราจะต่อด้วยกุนอูครับอโยธยาไฟจิมครับ เจอกับจอมน็อกเอาท์อีกหนึ่งคนจากบราซิลครับวิกเตอร์อัลเมดาคู่ 5 ของเราครับสำเร็จสิทธิ์นำพลครับ เจอกับซิลแมนเซนูจากอัลจีเรีย คู่เอกร่วมครับ คู่ 6 Starboy Diamond 98 นะครับผม นักชกบ้าพลังฮะกำลังจะกลับมาเจอกับนักมวยจากประเทศอาร์เจนตินาครับโจเอล พาร์กีและคู่ 7 ของเราครับศึกแชมป์ชนแชมป์ฤทธิเทวดา สิทธิกลโคตรมวยครับ จะมาเจอกับโอมาซาเมตจากประเทศตุรกี พักสักครู่เดียวนะฮะขอเชิญชมข่าวในพระราชสำนักครับ และเจอกันอีก 10 นาที
มวยไทยซุปเปอร์แชมป์